สถานที่เอาไว้สู้กับสัตว์ประหลาด ไหนวะ เออ อู้นั่นไง แล้วมันอยู่ไหนวะน่ะ อืมอืมอืม ฮู้ ฮู้ อมุกัส เป็นปีศาจพูดได้ไงวะเหี้ย อืมทำเสียงเหมือนปีศาจแล้วกัน You so suck. Yeah. ย่อตัวนิดนึง เออนี่บูดแบบนี้แหละ ในที่สุดแกก็มารอไปหนึ่งชาติก็เฮีย มาสู้กัน แล้ว อาวุธกูล่ะ เอากูลืม อ๋อ กูมีท่อด้วยนึงนี่ว่าไปเด็ดจากป้าข้างบ้านมา แน่จริงเข้ามาดิ ด่ากูเองนะไอ้สัส อืมช็อกบอม ตุ้มอืม นี่ ทำให้มันหายใจไม่ออกก่อน หายใจไม่ออก ลูกเตะพิฆาต อู้ หันหันหลังดิ ลูกเตะพิฆาต หันหันหลัง เออนี่ ลูกนี่กูอยู่ไหนวะ แล้วไปอยู่ตรงนั้นทำไมวะน่ะ แกช่างโหดเหลือเกิน มา ตายแกแล้ว มาดิ เป่ายิงฉุบแม่งเลย กัญชาวิเศษ ก็เขียนแล้วท่อวิเศษ อืดพง หัวหัวมันเป็นดิ อู้ แบน ฮึ กูเป็นสลาม สลามมองกัด มึงคิดว่าไอ้ท่อแบบนั้นจะฆ่ากูได้วะ หึ จับเลย ลุกขึ้นแม่ง อืมตุ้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 ม ปาทิ้งแม่ง กูชนะ กูชนะของแท้ ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว แสงเหี้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ กดกดเล่นตรงไหนนะ พุ่งไปต่อยหน้าแม่งนี่พูด พุ่งไปต่อยหน้าแม่งไม่ยับ ในที่สุดกูก็ชนะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ถอยแป๊บ เฮ้ยเชี่ยแกมีหลายร่างงั้นเหรอวะ เฮ้ย ไม่น่าจะตลกแล้วไอ้ที่นี่ กูถอยแป๊บ เอาทางตัน งั้นกูก็แปลงร่าง ปิดไปดิ นี่กูแปลงร่างเรียบร้อยกลายเป็นสีเทา มาดิ มึงก่อนเลย กูเชิญ ปล่อยลำแสงแม่ง กากนี่หว่า ด่ากูกากหรอครับ มึงเจอกระบวนท่ากูนี่ กระโดด จับแม่งเลย ตู้ม ตู้ม ตู้มแม่งไอ้เชี่ยระเบิด ระเบิด ระเบิดเลย ตายแล้วแหละ ว่าตายแล้วนะ ทำตัวดีๆดิ ยืนยืนอะไรของมันวะ ตายแล้วแหละ กูว่ามันตายละ เอ้ย เดี๋ยวมันยังไม่ตาย เฮ้ย เชี่ยแสงอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแสงอะไร Give me your money อ้า ตัวอะไรดีสิฟะ อ้า ตัวตัวกูอยู่ไหน ตัวไอ้สีเลสนี่ เฮ้ย แต่ฝีมือไม่น่าจะเท่าไรหรอก พุ่งไปโจมตีมันเลยแล้วกันยอ ตัดจบแบบละครไทยจ้า อยากดูต่อต้องติดตามผมเอาไว้เลย กดกระดิ่งเลยครับ